กรงที่เหมาะกับนกในบ้านนะคะ วันนี้พามาดูเป็นไซส์ใหญ่สุดของทางร้านเลย นี่ก็คือกรงไซส์ L นะคะถามว่าใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวให้ดูข้างในกรงนะคะ ภายในเนี่ยคือกว้างขวางมากจะมีทั้งคอนลับเล็บนกนะคะ ของเล่นนก แล้วก็ใส่นกได้ 3-4 ตัวเลยค่ะ ตัวประตูนะคะเป็นกลอนล็อกแบบนี้เลย อีกอย่างหนึ่งนะคะที่พีคคือช่องใส่อาหารแยกค่ะสามารถติดตั้งได้แบบนี้เลยนะคะไซส์ L เนี่ยเขาจะมี 2 บานนะคะ ด้านล่างแบบนี้เหมือนกัน ถัดมานะคะ พื้นกรงเราสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ง่าย ๆ ค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ตัวถาดรองสีดำด้านล่างก็จะมีถึง 2 ถาดนะคะ ล้อสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะคะ เวลาที่เราจะย้ายไปอีกห้องนึงเนี่ยก็คือเคลื่อนย้ายสะดวกมากๆค่ะ หรือถ้าไม่อยากเคลื่อนย้ายก็ล็อกได้เช่นกันค่ะ ฟังก์ชันด้านข้างเนี่ยเขาจะมีเป็นช่องติดตั้งรังนอนนะคะ เพื่อนๆที่อยากติดตั้งรังนอนเนี่ยสามารถติดตั้งได้เลย ไม่ต้องเจาะช่องเพิ่มค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจกรงนกสแตนเลสเราแถมฟรีคอนลับเล็บนกทุกไซส์ทุกขนาดค่ะ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ